안녕สวัสดีครับทุกคน ทุกคนคอมเมนต์ถามโอปป้ามาเยอะมากว่าลืมอาหารเกาหลีหรือยังไม่ลืมจ้า วันนี้ก็จัดไปเลยมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสามส่วนตัวโอปป้าก็ยังไม่เคยกินเผ็ดขนาดนี้นะว่าไปว่ามามาม่าเกาหลีที่ไทยแพงมากซื้อแคบหมูไปกินด้วยหนึ่งห่อพอมาถึงบ้านโอปป้าก็จัดการต้มมาม่าทันทีมาม่าเกาหลีต้มนานนิดหน่อยนะทุกคนเส้นมันใหญ่ขนาดรอให้เส้นมันสุกโอปป้าก็เทเครื่องปรุงใส่ชามทั้งหมดเลยเผ็ดแน่นอนอึ้งอันนี้โอเคทุกคนเส้นสุกได้แล้วเทใส่ตรงเครื่องปรุงไปเลยมีเทคนิคอย่างหนึ่งไม่ให้เส้นมันติดกันใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเส้นมันจะนุ่มแน่เหนียวน่ากินแบบนี้เลยหิวข้าวหรือยัง Let's go ชน eating โอปป้าพากิน <laughs> โอปป้าพากินคนเดียวนะ 안녕สวัสดีครับทุกคน โอปป้าพากิน เมนูวันนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ แล้วก็มีไก่ย่างไก่ทอดแล้วก็ผักสดด้วยนะโอมเคยกินมาม่าเผ็ดเกาหลีไหม
เคยกินครับ
อ๋อแล้วก็วันนี้ใส่ราดชีสด้วยมอซาเรลล่าจ้ามามากินกันเลยทุกคนเออนะเผ็ดดูเผ็ดนะระวังกินเร็วๆอ่ะเผ็ดมากไม่รู้อันนี้กินได้ไหมอ่าคำเดียวแห้งเร็ว <laughs> แห้งเร็วจ้ากินได้อยู่ลองกินนะลองกินก่อนโอ้ย <laughs> เผ็ดไหมโอ้
ไม่เห็น
ไม่เผ็ดหรอกเออเขาเป่าปั๊บไปเลย
พ่อป้าเห็นไหมพ่อป้าเห็นไหมครับ
แพงแพงอืมอ่ะยังไงดีนะว้าอมกินเยอะๆนะก็ช่วยโอปาหน่อยนะ
ที่เกาหลีมาม่าเขาพูดว่าอะไรเหรอครับ
อ่ามาม่าภาภาษาคนเกาหลีเรียกว่าราเมนราเมนต้องกินกับชีสด้วยอ่ะมันเผ็ดกินเลยกินเลย <laughs> โอ้ยปากแดงเร็วอืม
ยังไม่มาครับ
ใช่กินชีสด้วยเลยตับไปเลย
นี่ผมไม่มาครับ
<laughs> แห้งเร็วเนาะต้องกินเร็วๆอ่ะ เมื่อกินมาม่าเผ็ดเกาหลีใส่น้ำมันนิดหน่อยมัน ไม่แห้งแห้งชา อร่อยมาก โอเค
เป็นกากหมูด้วยครับ
อืม ใช่ใช่กินแกงหมูด้วยนะ อืม
ก็กินแตงกวาด้วยมันแก้เผ็ดครับ
เอออันนี้มันช่วยเนาะ อืม อืมแล้วก็อันนี้ก็มี ครีม เนาะอันนี้มาจากเกาหลีนะครับ เนาะกินด้วยอ่ะกินด้วยอร่อย อืม อ่า อ่า ว้าวปะก็อยาก กินอาหารเผ็ดเก่งๆเนาะ โอ้เก่งมากเก่งมากเป็นเกาหลีเท่ๆเนาะเนใช่ใช่พี่น้องเขา ใส่ไปเลย มียัง อืม เกาหลีแท้ๆต้องกินมะเขือด้วย แกเร็วมาก <laughs> แกเร็วแกเร็ว อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยแต่เผ็ด มันเหนื่อยเนาะ โอ้อยากลอง
โอป้าลองกินผักอันนี้ดูดิครับ
<laughs> ตัวปรุตัวปรุ อ่ะ บรู้ว่าถั่วพลูต้องกินแบบเนี้ย ถั่วพลูกับมาม่าด้วย เนาะเราก็ม้วนม้วนเนาะ ม้วนม้วน ม้วนม้วนก็ไม่ <laughs> จะม้วนม้วน น่ากินบ่หิวข้าวบ่ <laughs> เนี่ยเอากินแตงกวาดีกว่า
โอป้าเผ็ดภาษาเกาหลีพูดว่าอะไรเหรอครับ
เป็ดภาษาเกาหลี 매워 매워 매워요 ลองพูดสิ
พูดอะไรนะครับ
매워요
แมวยู
เออ 매워요 เออ
แล้วแตงกวาครับ
แตงกวานี่เนาะอันนี้ภาษาเกาหลีเรียกว่าโอย
อุย
โอ้ใช่โอยคนไทยคนไทยพูดบ่อยๆใช่ไหมโอย อันนี้ก็โอย จริง โอยแตงกวาหรือว่าโอย อืม
แล้วผักกาดขาวอันนี้เขาเอาไปทำกิมจิเหรอครับ
อืมใช่ใช่ใช่อ่าใช่ กิมจิอ่ะใช่ผักกาดอันนี้เนาะแบบนี้เนาะ
อ๋อครับ
กิมจิ อืม อืม สู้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  วันนี้ผมสู้สู้เนาะกินทั้งหมดได้ไหม
ไม่ได้ครับ ทำไมโอปป้าเผ็ดเร็วจังครับ
ไม่รู้อ่ะ
งั้นป้าจะไข่นกกระทาด้วยสิครับ
เออขอบคุณนะอืม
อร่อยไหมครับ
อืมเออกินกับน้ำมันเผ็ดๆมันเข้ากันอร่อยอยู่ เนี่ยกินกับ ไม่มีจานต้องกินแบบนี้นะครับ
เขาป้าต้องกินผักผักอันนี้เข้าไปด้วยครับ
อืม กินแบบนี้ได้ มันยากอืม อ๋อมันยากนะวันนี้ วันนี้ถ่ายวิดีโอยากมาก
บะ
ขอบคุณมาก ยิ้มเนาะ ทุกคนใครชอบกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ แซ่บบอเมโวโยอร่อยบอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้